สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาทำผักบุ้งนานะคะ ดองกันค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ส้มผักบุ้งอันดับแรกนะคะ เราได้ผักบุ้งมานะคะ ก็นำมาตัดใบออกนะคะ แล้วก็ตัด ตรงส่วนที่แข็งๆออกนะคะ เพื่อจะให้เอาไว้แต่ยอดอ่อนนะคะ วันนี้เก็บผักบุ้งมาได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่า เขาแตกยอดดีนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ และวันนี้ก็ได้ผักบุ้งมาจะทำผักส้มผักบุ้งกินค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ผักบุ้งดองค่ะ เอาไว้กินกับน้ำพริกนะคะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า เราจะได้ผักบุ้ง ส้ม ทานกันอร่อยแค่ไหนค่ะตำน้ำพริกรอไปเลยค่ะ
ใครไม่มา เธอก็อย่ารอ ใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำผักบุ้งมาล้างนะคะ แล้วก็ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เตรียมเกลือค่ะ แล้วก็มะขามนะคะ เตรียมเกลือกับมะขามเพื่อนำมาขยำให้เข้ากันนะคะ มะขามก็ใช้ปริมาณพอสมควรนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก หลังจากนั้นก็เทเกลือนะคะ ใส่ไปพอประมาณนะคะสำหรับที่จะคั้น ผักบุ้งลงไปนะคะ คั้นผักบุ้งให้มีความอ่อนนะคะ แล้วก็ ให้เขา เข้ากับเกลือนะคะ
จะเข้าไปอยู่เอง หากว่าใครไม่ชวนก็อย่าไป หากว่าใคร ไม่ให้ก็ไม่ขอ
คั้นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะนิ่มนะคะทุกคน
เธอก็อย่ารอ ใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้
พอผักบุ้งกับเกลือเข้ากันแล้ว เราก็นำมะขามมาคั้นนะคะ ให้เขา เข้ากับผักบุ้งแล้วก็เกลือนะคะ สังเกตดูว่าผักบุ้งของเราก็จะนิ่มลงนะคะ พอนิ่มลงแล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ คั้นให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ
ไม่ชวนก็อย่าไป หากว่าใคร ไม่ให้ก็ไม่ขอ ถ้าเกิดว่าใครไม่มา เธอก็อย่ารอ ใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ เก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย
หลังจากที่เราทำการทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็นำ